สวัสดีค่ะ ท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะ ที่ เพื่อนๆสมาชิกด้วยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ พี่ๆน้องๆ ลูกหลานญาติมิตร แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกที่รักยิ่งทุกๆท่านในไลน์กลุ่ม ธุรกิจสื่อสัมพันธ์พบปะแลกเปลี่ยนนะคะ ของ สุภัสสร ศรีมังคละ ซึ่งเป็นแอดมินอยู่นะคะ คือ วันนี้นะคะ สุภัสสร ได้ตั้งใจถ่ายทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมาค่ะ เนื่องด้วย ก่อนที่จะมีการถ่ายทำคลิปวิดีโอเนี่ย สุภัสสรมีอาการบาดเจ็บค่ะ มีอุบัติเหตุจากการ เล็บเท้าหลุดค่ะ เมื่อ เกือบ2 เดือนที่แล้วค่ะ สุภัสสรเตะขอบเตียงค่ะ กราบขอโทษนะคะ ที่ได้กราบเรียนความจริง ทีนี้เล็บมันก็หลุดไปครึ่งหนึ่ง สุภัสสรก็ตัดออกค่ะ ตัดออก ออกครึ่งเดียวค่ะ ที่เหลือนั้นก็ไม่กล้าไปหาหมอค่ะ กลัวหมอจะถอดเล็บ ก็รักษาเองค่ะ โดยการกินยาของโรงพยาบาลค่าย โรงพยาบาลศูนย์ที่หมอให้ไว้แล้วมันไม่หมดนะคะ ยาแก้อักเสบ เพราะความที่ว่ากลัวนะคะ จนมันเดือนกว่านะคะ เล็บมันก็ดำเข้าดำเข้าค่ะ เล็บเท้าด้าน โทษนะคะ เล็บเท้าด้านขวาค่ะ เล็บโป้งนะคะ นิ้วโป้ง ด้านขวา เอ้ย ด้านซ้ายค่ะ ด้านซ้าย นิ้วโป้งด้านซ้ายค่ะ นั่นแหละค่ะ สุภัสสรก็เลยห่างหายไปจากเพื่อนๆ ช่วงแรกๆที่เป็นที่ป่วยนั้น เจ็บปวดมากเลยค่ะ เดินแทบจะไม่ได้ จนไม่มีกำลังใจที่จะเล่นเฟซเล่นไลน์เล่น YouTube อะไรทั้งสิ้นแหละค่ะ ตอนนั้นอ่ะ ก็เลย รอจนกระทั่งถึงได้เกือบจะ2 เดือนนะคะ เดือนกว่าก็เลยวันนั้นมันปวดค่ะ ปวดข้อเท้าปวดจากนิ้วขึ้นมาหาข้อเท้า แล้วลามขึ้นไปหัวเข่า เหมือนว่าเราจะ กำลังจะเป็น เหมือนจะติดเชื้ออะไรประมาณนั้นแหละค่ะ ความรู้สึกของสุภัสสรนะคะ ก็เลยรีบไปหาหมอโรงพยาบาลค่าย โรงพยาบาลค่ายก็บอกว่าจะต้องถอดเล็บ สุภัสสรก็เดินเข้าเดินออกโรงพยาบาลนะ 3-4 เที่ยว เดินจากห้องฉุกเฉินไปที่รถยนต์ แล้วก็โทรหาลูกหาหลานหาบุคคลนั้นเป็นที่รัก เขาก็บอกคำเดียวว่าให้ถอด มันถึงจะหาย ก็กลัวค่ะทีนี้ กลัวก็ ขับรถเพ่นมาโรงพยาบาลศูนย์เลยค่ะ ศูนย์อุดรเนี่ย ตึกที่ถ่ายทำอยู่ตอนนี้ค่ะ ตึก OPD ก็เลย มาถึงตอนแรกนะมันได้เดือนกว่าแล้วที่เป็นนะ ทีนี้ คุณหมอเพิ่นก็ดูให้แล้วเพิ่นก็บอกว่า ก็ธรรมดาก็ต้องถอดนั่นแหละ แต่ว่า คุณแม่อยากจะถอดไหมก็เลยว่ายังค่ะ ขอกินยาฉีดยาก่อนได้ไหมคะคุณหมอ อ๋อได้ ท่านก็ว่างั้นเนาะ สุภัสสรก็เลย ขอยาฉีดเข็มหนึ่งยากินอีก 4-5 ซองกลับไปกินบ้านได้ 4-5 วันก็ยังเหมือนเดิมค่ะยังดำอยู่เหมือนเดิมก็เลยมาอีกทีหนึ่งค่ะทีนี้คุณหมอก็ถอดให้เลยค่ะ ถอดเล็บ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ วันอังคารที่4มั้งที่2หรือที่4ตอนนี้วันนี้นับถึงวันนี้ก็ได้11วันค่ะที่ สุภัสสรจะต้องเที่ยวมา ล้างแผลที่โรงพยาบาลศูนย์ค่ะ นี่ก็เป็น เย็นของวันหนึ่ง วันที่11แล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่11แล้ว ที่สุภัสสรเที่ยวมาล้างแผลค่ะ ก็ อาการก็ดีขึ้นบ้างแล้วค่ะเพราะบางวัน เจอพยาบาลมือหนักก็ ดึงแรงๆดึงผ้าก๊อซแรงๆก็มีเลือดออกซิบๆค่ะ แต่แผลไม่บวมไม่อักเสบแต่ว่าตรงกลางแผลนะคะที่เป็นเล็บอ่อนๆก็จะมีเลือดออกซิบๆแต่ถ้าคุณหมอคุณพยาบาลบางคนมือเบาก็จะไม่เจ็บ มากค่ะก็ทรมานอยู่นี่แหละค่ะได้วันที่11แล้วตอนนี้ ก็เลยจะต้องล้างไปอีกเพราะหมอยังไม่ได้บอกว่าให้หยุดค่ะ เพราะว่าสุภัสสรขอยาเพิ่มเพิ่นให้ยามากิน1สัปดาห์ตอนนี้ไปขออีกเมื่อวานหรือวันก่อนไม่รู้เพิ่นก็ให้มาอีก ก็คงจะต้องกินไปอีกประมาณ1สัปดาห์ค่ะ ก็เลย รู้สึกไม่ค่อยสบายใจแล้วก็ เครียดกังวลอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะแต่ก็พยายามเล่น ไลน์นะคะ เล่นไลน์ กับเพื่อนฝูงญาติมิตรสมาชิกที่รักยิ่ง ทุกๆท่าน ไลน์กลุ่มไลน์ส่วนตัวนะคะพยายามเล่น 2-3 วันไลน์ส่วนตัวเล่นครั้งหนึ่งส่วนไลน์กลุ่มก็เล่นทุกวันดูทุกวันอ่านทุกวันนะคะแต่ก็ไม่ค่อยได้ ลงไม่ได้ค่อยได้เล่นเท่าไหร่มีแต่ดูเพื่อนๆ พอดีวันนี้ อากาศไม่ดีหรอกค่ะอากาศคือฝนกำลังจะตกค่ะมืดครึ้มเลยเห็นไหมคะ แล้วฝั่งตรงข้ามนั้นจะเป็น หนองประจักษ์อีกฝั่งหนึ่งค่ะทางด้านโน้นนะแล้วก็จะมีเสียงดนตรีนะคะ น่าจะเป็นวงดนตรีของพี่มานพมั้ง นะคะตรงบริเวณนั้นนะคะ ชมรม อะไรนะของพี่เขานะ คาราโอเกะอุดรธานีมั้งค่ะนั่นแหละ ได้ยินเสียงร้องเพลง อยู่ตรงบริเวณนั้นค่ะสุภัสสรก็เลยถือโอกาสมาถ่าย ทำคลิปวิดีโอค่ะ จะได้รู้และจะได้จดจำเพราะว่าหลังจากถ่ายเสร็จแล้วก็จะเอาลงที่YouTube นะช่อง YouTube ส่วนตัวของตัวเอง เก็บเอาไว้ดูเป็นที่ระลึกว่า วันนี้คือวันที่ 12 สิงหาคม วันแม่แห่งชาตินะคะเป็นวันดีเป็นวันสิริมงคลเป็นอย่างยิ่งสุภัสสรแต่ ปีนี้ป่วยค่ะ <laughs> คือเป็นอันนี้แหละค่ะความสะเพร่าเผลอเลอเดินชนขอบเตียงค่ะ ก็ทำให้เล็บหลุดแล้วก็ต้องได้ถอดเล็บค่ะได้แต่ถอดเล็บนี่ได้11วันค่ะแต่ที่ป่วยอยู่นั้น เดือนกว่าค่ะที่ป่วยแล้วไม่ยอมมาถอดน่ะ นั่นแหละค่ะ ถามว่าหายหรือยังก็ยังค่ะยังเจ็บอยู่ค่ะเมื่อกี้คุณพยาบาลทำแผลให้แล้วก็สุภัสสรก็เลยเดินลงมาที่บริเวณนี้ค่ะ เพื่อจะมาถ่ายทำคลิปวิดีโอแล้วก็ พูดคุยกับเพื่อนๆค่ะ ก็ ช่วงนี้ก็ มีเรื่องเครียดหลายเรื่องเหมือนกันล่ะค่ะเพราะว่า ลูกหลานก็อยู่กรุงเทพบ้างอยู่ต่างจังหวัดบ้างอย่างนี้นะคะสุภัสสรอยู่คนเดียวแล้วค่ะตอนนี้อยู่ในอุดร อยู่แถวๆทางไปวัดหลวงตานะคะ ก็คิดว่าน่าจะนะคะ สิ้นปีหรือต้นปีนี้ค่ะจะย้ายเข้าไปอยู่กรุงเทพกับลูกหลานค่ะเพราะว่าลูกชายคนเล็กลูกก๊อตปิยวงศ์จันทประเทศนะคะ เจ้าของร้านปิยวงศ์ไอทีน่ะเขาย้ายไปอยู่กับ แฟนเขาที่อำเภอโซ่พิสัยแล้วค่ะกับลูก เล็กๆค่ะ ฉะนั้นสุภัสสรก็อยู่คนเดียวแต่ก่อนนู้นอยู่กับลูกชายคนเล็กค่ะอยู่กับลูกก๊อตอยู่อุดรนี่10 กว่าปี ตั้งแต่อดีตสามี คือท่าน อดีตหัวหน้าหน่วยสารนิเทศอำเภอปากคาดจังหวัดหนองคายก็คือท่านเทิดไทยจันทประเทศท่านเสียไปเนาะ ได้10 กว่าปีแล้วค่ะสุภัสสรก็อยู่กับลูกนี่แหละแต่อยู่คนละหลังค่ะก๊อตเขาก็อยู่อีกหลังหนึ่งทำธุรกิจ ปิยวงศ์ไอทีของเขานั่นแหละส่วนสุภัสสรก็อยู่ทาง โซนวัดป่าบันตาดทางวัดหลวงตาค่ะ แต่ก็อบอุ่นค่ะเพราะว่าลูกอยู่ด้วยไงคะก็ว่าถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยลูกเขาก็มาดูแลค่ะแต่ตอนนี้ไม่มีใครก็เลยว่า ลูกสาวคนโตกับลูกชายคนกลางคือลูกเก๋กับลูกกู้กับ หลานสาวน้องฟ้าน่ะให้ไปอยู่กรุงเทพค่ะก็คิดว่า ถ้าเคลียร์ของ เคลียร์ทรัพย์สิน <laughs> มรดกอะไรทั้งหลายแหละ อันมีแต่ไม่เป็นภาษาหรอกค่ะแต่ว่าจะต้องเคลียร์ก็คงจะ ได้ไปกรุงเทพไปอยู่กรุงเทพค่ะ เพราะลูกเขาต้องการให้แม่ไปอยู่กรุงเทพด้วยแล้วลูกชายคนเล็กที่อยู่ กับแฟนเขาที่ เป็นครูนะคะครูแบมอยู่อำเภอโซ่เขาก็ต้องการให้ไปค่ะลูกก๊อตนะเขาอยากให้แม่ไปอยู่กรุงเทพกับพี่กีพี่โก้กับน้องฟ้าเพราะเขาก็เป็นห่วงแม่เหมือนกันค่ะ ฉะนั้นสุภัสสรก็คงจะต้องได้ไปอยู่ กรุงเทพค่ะ น่าจะประมาณต้นปีใหม่ค่ะประมาณเดือนมกราค่ะ แต่ในช่วงนี้สุภัสสรก็จะอยู่อุดรนี่แหละค่ะ ยังไม่ได้ไปไหน คิดเอาไว้ว่าคงจะต้องพร้อมต่อเมื่อวัน ขึ้นปีใหม่หลังวันขึ้นปีใหม่ไปนะคะ เอาปีใหม่เอาทศวรรษใหม่นะคะเข้าไปอยู่กรุงเทพขอบุญบารมีของ พระสยามเทวาธิราชสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่กรุงเทพมหานครนะคะขอไปอยู่กรุงเทพเพราะตอนนี้บัตรประชาชนของสุภัสสรก็อยู่บ้านของลูกชายคนกลางลูกโก้ภานุพงศ์ เขาย้ายแม่เข้าไปนานแล้วค่ะเป็น10 ปีละ ย้ายไปอยู่บ้านเอื้ออาทรที่เขาซื้อเอาไว้ให้แม่ที่บึงกุ่ม ฉะนั้นสุภัสสรก็คงจะต้องได้ไปค่ะ มันไม่อบอุ่นมันเงียบเหงาวังเวงมัน เครียดเหงาท้อล้าเหนื่อยแล้วก็ ไม่เป็นตาอยู่นะคะพูดตามภาษาลาวเนาะ คือไม่เป็นตาอยู่ อยู่คนเดียว บุคคลเป็นที่รักเขาก็อยู่อีกจังหวัด หนึ่งบางทีเขาก็เข้าไปอยู่กรุงเทพกับลูกเขาเหมือนกัน ก็ได้แต่อาศัยว่าโทรศัพท์คุยกันค่ะ โทรศัพท์คุยกันแล้วก็สอบถาม แล้วก็ดูแล take care กันให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เท่านั้นค่ะแต่ว่าไม่ได้เที่ยวไปมาหาสู่กันแล้วเนื่องจากว่า มันก็มีโควิดมาด้วยค่ะแล้วเราต่างคนบางทีก็ ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยกันอย่างเงี้ยเลยใช้กำลังใจจากการพูดคุยโทรคุยกันค่ะ ค่ะฉะนั้นก็สุภัสสรก็จะกลับบ้านแล้วค่ะจะกลับบ้านพักที่ทางโซนวัดหลวงตาบัวนู่นแหละ เลยถ่ายคลิปวิดีโอนี้ไว้ว่า จะให้เพื่อนๆสมาชิกที่รักยิ่งในไลน์กลุ่มธุรกิจสื่อสัมพันธ์ แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกไลน์กลุ่มอื่นๆ แล้วก็ไลน์ส่วนตัวทั้งหมดที่สุภัสสร ศรีมังคละ คนนี้ได้เป็นสมาชิกอยู่นะคะก็คิดว่าจะให้ดูค่ะจะให้ดูกัน ทุกๆท่านทุกๆไลน์กลุ่มทุกๆไลน์ส่วนตัวค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะ ในความเมตตากรุณาของคุณพี่ พี่ชายใหญ่พี่สาวใหญ่น้องสาว แล้วก็หลานสาวหลานชายลูกหลานที่รักยิ่งทุกๆท่านนะคะดูแล take care หัวใจของ สุภัสสร ศรีมังคละให้ได้รับความสุขความอบอุ่น ไม่โดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ เกินไปค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้สุภัสสรจะ เป็นแบบ ถ่ายแบบสบายๆง่ายๆเล่นคุยกันเฉยๆค่ะ ว่าตัวเองป่วย <laughs> กราบเรียนชี้แจงให้เพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องลูกหลานญาติมิตรสมาชิกที่รักยิ่งได้ทราบเท่านั้นเองค่ะว่าสุภัสสรกำลังป่วย แต่ก็ไปได้มาได้พอดีว่าโชคดีเป็นที่นิ้วเท้าซ้ายนิ้วโป้งเท้าซ้ายถึง ยังขับรถได้อยู่เพราะว่ารถสุภัสสรเป็นเกียร์ออโต้ ก็เลยโชคดีไปค่ะก็ใช้เท้าขวาขับรถค่ะ ค่ะ ก็คิดว่า มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะเพราะมันค่ำแล้วค่ะ 5-6 โมงแล้วสุภัสสรก็คงจะ รีบกลับบ้านค่ะเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกนะคะนี่แล้วทำท่าจะตกอีกนะคะ โอเคนะคะ ค่ำแล้วค่ะ ค่ำลงเรื่อยๆแล้วก็จะไม่ค่อยเห็นชัดแล้วค่ะ ก็เพิ่มแสงอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ได้แค่นี้แหละค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ เพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องลูกหลานญาติมิตร สมาชิกที่รักยิ่งทุกๆท่านในไลน์กลุ่มธุรกิจสื่อสัมพันธ์ แล้วก็ทุกๆไลน์กลุ่มทุกๆไลน์ส่วนตัวที่สุภัสสรเป็นสมาชิกอยู่นะคะ กราบขอบพระคุณขอให้มีความสุขในวันแม่แห่งชาตินะคะ มีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืน หายจากโรคภัยไข้เจ็บ รอดพ้นจากอุปสรรคสิ่งเลวร้าย และอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆ ขอให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องลูกหลานญาติมิตรสมาชิกที่รักยิ่งทุกท่าน จงพบแต่ความสุข สมหวังดังใจปรารถนาทุกๆประการนะคะ สาธุ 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 อนุโมทามิค่ะ